สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เอาอุ้มหนูเขินครับ
<laughs> บอกยังเลยอ่ะพี่น้อง คิดยังบ่ออกครับ มื้อนี้ ไม่อยากสิเว้าเลยพี่น้อง มาเลาะวังเสาร์ครับ ผมเจอไม้เด็ดพี่น้องกับบ่าวอุ่มสองคน เด็ดดีๆพี่น้อง ไม่อยากคุยพี่น้อง คุยแต่มันบ่ดีอะ คุยแต่มัน ไม่ได้เอาอีหลีมันบ่ได้อย่างที่เขาเว้าอะนะ มันว่าเด็ด มื้อนี้ครับว่า ถ้าไม้นี่บ่ได้โตไม้อื่นก็บ่ไปแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยไปพี่น้องลุยครับ สั่นตอกดีกว่าครับผม เสบียงเบิดแล้ว โอ้โห เบาๆหอดกล้องกับกดถ่ายว่าท่านพี่น้องเอ้ยครับ คักอยู่ครับตัวนี้ กดถ่ายว่าท่านพี่น้อง มาเร็วจัด บ่ได้ตั้งตัวเลยครับ เพราะมองได้จะเข่ากับเข่าเร็วโพดครับมองได้บ่เข่านี่ขยับมันอยู่นั่นแหละบ่เข่า บ่เข่าก็บ่เข่า มาครับหนูเท้าตัวนึงครับแต้มแรก หนูมันอยู่โซนไหนผมจับจุดบ่ถูกพี่น้องเลย มันเข้ามาใกล้ๆแค่นี้แหละครับ หอดยิ่งก็ยังยิ่งบ่ได้ต้องให้มันเตลิดกลับไปก่อนค่อยสั่นเข้ามาใหม่ มันไก่โพด ตั้งตัวบ่ทันเลยพี่น้อง เขาไปเบิ้งตัวหนาพี่น้องตัวนี้ถ่ายบ่ทันดีๆครับขอโทษขออภัยครับ โอ้โหพี่น้องเลย พี่น้องตัวหนูพี่น้อง โอ้โห เบิ่งตัวหนูพี่น้อง โอ้ย เบ้าตาแตกครับ ถ้ากระโดดมาแบบนี้เบ้าตาแตกอย่างเดียวครับ นะครับทรมานสัตว์พี่น้องเดี๋ยวขอจัดการครับผม เดี๋ยวค่อยจังเบิ่งครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง อือหือตัวนี้ครับ นี่ตัวแรก ถ่ายไว้ท่านไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวแรกนี่มันมันมันอยู่ไกลครับเขาเร็ว ยังบ่ทันได้กดแค่แค่เคาะซื้อกระโดดมันล่ะ ก็เลยเก็บแต้มกันครับบักฮานี่ครับ ขยับนี่บ่ได้ขยับแห้งเลยพี่น้องขยับคอยมาก วน ขยับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แลนออกมาประมาณสัก เมตรสองเมตรนี่แหละแล้วพุ่งตรงเข้ามาเลย กระโดดใส่เป็นเขียดเลยครับ ถ้ามาใกล้ๆแบบนี้ก็ กลางกับบ้านเลยครับพี่น้อง ไม่ต้องสืบ จะบอกความใหญ่อย่างไรนะพี่น้อง ผมว่าตัวนี้ เก่าขีดบ่ขาดพี่น้อง เก่าขีดเผลอๆผมตีต่ำๆนะเก่าขีด ถ้าถ้าหลายกับประมาณโลหนึ่งครับตัวนี้ เพราะว่าใหญ่มากครับ เอาครับ พี่น้องเบิ่งครับ เนี่ย คือจังบัง โอ้โห ว่ามันสูสีอ่ะพี่น้องกับนิ้วสี่นะ ใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องคิดเอา เก็บมากแล้วครับกับตอกพิการของบาวุธครับ ต่อคู่นี้บอกตรงว่า ไม่ ไม่อยากอธิบายถึงความโหด เป็นตอกพิการที่ ตอก เส้นตอกข้างขวา ยาวกว่าข้างซ้ายครับ ข้างขวานี่ผมว่าประมาณสัก สี่สิบเอ็ดเส้นมั้ง ข้างซ้ายสี่สิบประมาณสี่สิบเส้น เสียงเวลาสั่น ตัวนี้จะกระพือหลายกว่าเพราะความยาวมันหลายกว่า มันจะให้เสียงแบบ เสียงหยาบๆอะครับเสียงห่างๆอะครับ คู่เนี้ยไอ้ข้างเนี้ยให้เสียงแบบ หยาบๆห่างๆอะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยสั่นกว่า มันจะให้เสียงเสียงค่อนข้างที่จะทีครับ อ่าทีแล้วก็ละเอียดกว่า พอมิกกันแล้ว สองข้างเนี่ย มันจะเป็นเสียงที่ มันบอกว่าถูกนะ หรือมันถูกโฉลกหนูบ่รู้ ครับ จัดว่า ถ้าจับนี่ก็บ่ได้อดดอกครับกับคู่นี่ครับ แต่บ่ค่อยได้ออก <laughs> อันนี้พิสูจน์มาแล้วครับ เห็นหนูนั่งอยู่ข้างซ้ายนี่พิสูจน์มาแล้วผมเห็นอะโล่งๆเลยแหละ ประมาณสิบห้าเมตรที่ผมเคยไปมีทริปหนึ่งอะนะครับ ที่สั้นพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งกับคลิปที่ไปกับบ่าวอุ่มนะครับ ที่ว่าบอกบ่าวอุ่มว่าเดี๋ยวอ้ายจะกลับไปสังหารมันก่อนครับ หนูตัวนี้เห็นหนูนั่งอยู่ข้างข้างคลองระยะประมาณสักสิบห้าเมตร เขย่าแขกแรก สาดไฟไปเบิ่งหนูอยู่หม่องเก่าหนูหาย มีสองอย่างคือแลนหนีก็แลนเข่า พอเขย่าต่อ แลนเขามาหา ก็ถือว่ามันตอบสนองดีกับกับกับหนูอยู่ครับกับตอกกูนี่ตอกพิการ สามพัน subscribe พี่น้องสามพัน subscribe สามคนสามพันคนติดตาม เดี๋ยวเรามาประมูลต่อคู่นี้กัน เขียนอันนี้เขียนว่า <laughs> บาวุธหนูสะดุ้ง ข้างๆตัวนี้ สีแดง มุนปันห้ำพี่น้องต่อคู่นี้ บ่ได้มุนแบบพังเด้แต่หมายถึงว่า <laughs> ใส่งาน <laughs> เอาครับ มาครับ กับหนูใหญ่ตัวนี้เดี๋ยวกลับไปห้องเดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งพี่น้อง ว่าตัวนี้ มันเก่าขีดดีๆบ่แต่ผมเล่นประมาณเก่าขีดขึ้นบ่แม่นเก่าขีดลงเด้เก่าขีดขึ้นเดี๋ยวรอเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งมือ โอ้ใหญ่ดีครับตัวนี้สะใจท่านผู้ชมครับช็อตเข่า ไปหาแต้มต่อไปครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องตัวนี้บ่ได้ยิงครับ ใจเย็นโพดครับ โดดปันเขียดพี่น้องเอ้ยโดดปันเขียด หมอคือสิไปเล่นน้ำมากพี่น้องเอ้ย ไปงวกตามเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย ครับเดี๋ยวเขาจะจัดการครับ มาแล้วครับแต้มสาม มาเบิ่งกันพี่น้อง แต้มสามโพแล้วครับตามจริงแต้มสามผมน่าจะได้ตั้งแต่ตัวที่แล้วแหละพี่น้อง อุ้ยผมใจเย็น ผมอยากให้มันเข้ามาใกล้กว่านี้ให้ให้ เอ่อ ให้พี่น้องได้เห็นนำนะ แม่ พอขยับแฟตนิดนึง หมายถึงระยะแฟตมันขยับกระดกขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะให้กล่องมันแงนขึ้นเห็นตัวหนูอ่ะพี่น้อง จังหวัดอ่ะตื่นเลย ปวดไปเราก็มุดมุดหญ้าที่นี่หาไ่เจอพี่น้อง สั้นเลย ตัวนี้เขามาข้างหลังครับ ตามจริงผมได้ยินเสียงอีกฝั่งหนึ่งผมก็เลยหันกล่องไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าที่เขาข้างหลังน่าจะเพิ่งลงน่าจะขึ้นมาจากน้ำอ่ะพี่น้อง ตัวยังเปียกๆอยู่ครับเนี่ย ไปหากินใต้น้ำ กลางขมับเลยพี่น้องเอ้ยไม่ต้องสืบ ถ้ามาระยะนี้นะ บนเหลือ กับ ยัง แรงเหมือนเดิมครับกับต่อคู่นี้ครับ ขยับขึ้นมาตีตื่น ทีมงานชลบุรี มาอีก สามแต้มครับ เดี๋ยวมาดูว่าแต้มที่สี่จะโผล่บ่ลองเบิ่ง แม่เสียดายตัวเมื่อกี้ตัวพอๆกันก็ตัวนี้แหละครับพี่น้อง ตัวที่ที่ผมไม่ได้ยิง เสียดายตัวพอๆกันก็ตัวนี้แหละแต่บงนี้ที่ไงเติบเลยบงหานี่ นี่บงหานี่ เบิ่งหางมันดิล่ะ โอ้ยวะคักอยู่ครับ ก็ฝากไว้นำครับกับตอกพิฆาตหนูสะดุ้ง โบซาเกินล่อครับสำหรับคนไหนที่ สั่งตอกผมไว้ ก็ใจเย็นๆจักหน่อยหนึงครับผม ก็ ตอกสีหมานตอกสีดี มันอยู่ที่ตัวเฮานำพี่น้องเฮาต้องศรัทธานำครับผม ตอกทุกเจ้าก็ดีทุกเจ้าแหละครับ ขึ้นอยู่กับตัวเฮา ศรัทธา ในตัวตอกแล้วก็ ขยันออกหมายพี่น้อง เพราะแม่นซื้อไปแล้วก็คือเอาไปว่างไว้ทั้งหิ่งหรือเอาไปไว้แขวนไว้คางฝา ต้องให้ตอก ดีเป็นไหนมันก็เป็นแค่ไม้ไผ่ แค่นั้นแหละพี่น้อง ฝากไว้นำครับครับ สายหล่าทุกคนครับขยันขยันออกหมายครับ บ่แม่นนั่งเบิ่งแต่ YouTube มันบ่ได้หยังเกิดขึ้นครับ ก็ ถ้ามีเวลาออกก็ออกพี่น้องถ้ามันอยากเวียกอยากงานหรือจังใดก็ หรือติดภารกิจหยังก็เอาไว้ก่อนครับไอ้เรื่องนี้มันเป็น เอ่อเขาเรียกว่ายังไง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะครับผมการใช้ชีวิตของแต่ละคนว่ามันสิเวียกสิงานหลายปานไหน แต่แต่เป็นผมผมก็มีงานประจำสิบสองชั่วโมงแต่ถ้ามีโอกาสผมก็ไม่ค่อยพลาดหรอกครับผมก็จะออก เพราะว่าออกมานี่มันก็คือ เขาได้ แนวอยากแนวกินน้ำพี่น้อง แนวอยากแนวกินน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด ถึงเขาบ่มาหาจังซี่เขาก็ไปซื้อเขา คือเก่า ถ้าหาเองได้ก็บ่ต้องซื้อครับ ว่าหลายข่อยคือจมคือจังผู้เฒ่าเด้อข่อยเนี่ย ก็อีกอย่างหนึ่งก็ฝากไว้นำครับกับ ปืนผาช่างชัยครับ ผาสันยิ่งหนูถ่ายคลาสสิกครับ อันนี้บอกจงอางดำของบาวุธ ขอบคุณช่างชัยน้ำครับสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์การยิงหนู ก็ ใส่มาดูนะพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มจะเข้ามือแล้วครับ ก็ยังมีตัวคลาสสิกกระบอกเก่า ของบาวุธอยู่ก็ยังบ่ทันได้ค่อยได้เอาออกงานเอาบอกนี่ออกมารู้สึกว่ามันเป็นไก่ ไก่กองแล้วมันรู้สึกว่ามัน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 นิ่มกว่าไก่แหนบ แล้ว มันก็ ความแม่นยำมันก็ ดีกว่าครับ ไปครับไปตามล่าหาแต้มซีกันดีกว่า ไม่สิโพโบโพ พักก่อนพี่น้องครับ ให้ที่แรกบ่าวอุ่มบ่ได้ลงน้ำเพราะว่าปืนบ่าวอุ่มมันพังอยู่แล้วครับ ผมรัดมาให้น้องบ่ดีครับพังอยู่แล้ว เดี๋ยวเห็นน้องนั่งพักหนึ่งน้องมันนั่งเห็ดของมัน ปืนบ่าวอุ่มก็ใส่ได้หรอ ก็เลยให้บ่าวอุ่มไปสั่ม หมองเก่า ผมก็เก็บมาแล้วครับ สามแต้ม บอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ก็ ขอบ ขอบคุณช่างชัยนะครับกับ ผายิ่งหนูครับ ก็เดี๋ยวให้บ่าวอุ่มโซโล่ต่อครับผมขอสิขอนั่งถาตรงนี้ก่อนนะพี่น้อง โอ้ คักอยู่พี่น้อง วันนี้เสียดาย เสียดายครับวันนี้ยิงตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเขามาแบบอือมันเขามาเร็วอยู่นะมันเขามาบดแม่ไก่สักหน่อยหนึ่งอะนะ มันก็มันนั่นก็ระยะมันก็ได้ระยะระยะระยะไอ้โอ้โอ้ลิ้นพันกันพี่น้อง มันมันเป็นเอ่อระระยะอะไรยิ่งเลยครับ ผมใจเย็นอยากให้พี่น้องได้เห็นนำ วันนี้เสียดายไม่งั้นเก็บสี่แต้มครับ มันนี้ ให้บ่าวอุ้มไปซ้ำตรงหู <coughs> มองที่ผมสั่นนะครับ มันมากัดกินไอ้ไอ้หัวไอ้หัวหญ้าหัวหญ้าหวายครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ผมหนึ่งสะใจดี ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวกลับไปถึงห้องเดี๋ยวผมจะ <coughs> สั่งให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ไปนั่งขาบ่าวอุ้มครับพี่น้อง กลับแล้วครับพี่น้อง เอ่อบ่าวอุ้มลงไปสั่นต่อก็ปืนก็ห้างอีกโอ้ยมัดฝั่งหนึ่งอยู่ อีกฝั่งไม่หลุดเดี๋ยว ก็อุปกรณ์บ่เอื้อมหน่วยครับแล้วก็นี่ก็ เด็กแล้วครับ เอ่อเที่ยงคืนแล้ว ก็ได้ผมก็ได้หนูมาสามแต้มละสองคน ก็ สิขอตัวกลับก่อนครับผม ไปหาพักผ่อนครับเดี๋ยวมื้ออื่นก็ ลุยงานกันต่อครับผม วันนี้ก็ คือสิพ่อซ้ำนี่ครับพี่น้องครับ บ่ไปต่อแล้วครับเพราะว่าหมายมันหน่อยครับแต่เขาคงบ่ได้ย้ายไปหมายอื่นครับ ตามที่บอกตอนแรกนะครับผมบ่อยากเว้าไปหลาย เพราะหมายมันสวย แต่อุปกรณ์บ่เอื้ออำนวยก็คงต้อง กลับครับผม แค่นี้ก็ จงไว้ ให้เทศตอกให้ลูกค้าเนี่ยครับ เก็บเบิดเลยก็บ่ไหว เพราะว่าหมายมันยิ่งหายากครับนานๆที่จะเจอพี่น้อง โอ้ยไง สามแต้ม โอ้พวกนี้ใหญ่เดี๋ยวจะกลับไปบ้านเดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งพี่น้องว่ามันมันเก่าขีด ขึ้นไปหาโลหนึ่งบ่ ไปครับ ลาพี่ลาน้องครับ
ครับผม สวัสดีครับ
บ่าวอุ้มกับปืนห่างรุดแกงแรงอยู่เลยสู้แฟนคลับอยู่
พบกันคลิปหน้าครับผม ผมมัดไม้แล้วครับ แล้วมันหลุดอีกรอบหนึ่งครับผม มัดไปแล้วรอบหนึ่ง
มัด มัดฟังพี่
มาหลุดฝั่งนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองมัดใหม่อีกรอบหนึ่ง
เออเออ
แก้ให้หมด
เดี๋ยวก็ ลองมัดใหม่มั้งครับเพราะว่าปมมันหน่อยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ คือสิ ขอตัวลากลับบ้านกันพี่น้องไปหานอนหาหลับหานอน ไปครับผม ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้อง หนูตัวที่ผมบอกครับตัวใหญ่ครับ ผมบอกพี่น้องว่าประมาณเก้าขีดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไป นี่พี่น้อง เก้าขีดครับ เก้าขีดเป๊ะ หนูตัวนี้ครับพี่น้อง หนูใหญ่ครับ อืมคักอยู่พี่น้องเอ้ย